สวัสดีครับ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ หลังจากที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เราได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ ก็ได้รับความสนใจจากเพื่อนสมาชิกเป็นจำนวนมากนะครับ ด้วยหลักการและประสบการณ์ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ วันนี้นะครับก็ขอต้อนรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ใช้เจ้าตัว MG นะครับ ZS นะครับตัว EV นะครับก็เป็นที่ทราบดีนะครับในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียง หรือทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงรถไฟฟ้านะครับ เราจะต้องมาเลือกคัดสรรอุปกรณ์นะครับให้ match กับเจ้าตัว system นะครับของระบบที่มากับรถไฟฟ้านะครับเพราะจะมีผลเรื่องของระยะทางนะครับในการวิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปชมขั้นตอนและเทคนิคในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงในรถ MG ตัว EV คันนี้นะครับสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ MG ตัว EV นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับเรามาดูขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ อันดับแรกนะครับวันนี้นะครับก่อนที่เราจะทำการติดตั้งตัวลำโพง MidRange ชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราก็มาดูนะครับโครงสร้างและพื้นฐานนะครับให้มีความแข็งแรงนะครับ โดยการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น Damp เข้าไปนะครับ เพื่อเป็นการลดค่าพวกนะครับพวก vibration พวกนี้นะก็คือการสั่นกระพือนะครับพวกนี้เวลามันสั่นปุ๊บมันก็จะเป็น noise หรือมันจะสร้างความถี่ความถี่เป็นความถี่ที่เราไม่ต้องการเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะแบน eject ออกไป โดยการติดตั้งตัวแผ่น Damp เข้าไป แล้วนอกจากนั้นครับเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง MidRange นะครับเดี๋ยวเราจะมีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับเพื่อให้เหมาะกับรถ MG โดยเฉพาะ อันนี้ก็เป็นโครงสร้างลำโพงเดิมนะครับที่มากับทาง dealer ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะทำการถอดออกมา และนอกจากนั้นนะครับในตัวของเจ้าตัวลำโพงนะครับ ในการที่เราทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาดูในส่วนของตัวโครงสร้างลำโพงนะครับ ตัวนี้ก็เป็นลำโพงนะครับ ซึ่งมีไซส์ขนาดประมาณ ห้า นิ้วครึ่งนะครับนะครับตัวตัวนี้ก็เป็นตัวลำโพงแล้วก็มีเจ้าตัว spacer ที่ติดออกมานะครับตัวนี้นะครับ และที่ประเด็นสำคัญนะครับ ในการที่เราทำการอัปเกรดระบบเครื่องเสียง โดยเฉพาะรถที่เป็นรถไฟฟ้านะครับ เราจะเลือกค่า impedance นะครับให้เหมาะสมนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวลำโพงนะครับที่มากับทาง dealer นะครับ ค่า impedance อยู่ที่ สี่ โอห์ม เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการติดตั้งตัวลำโพงในชุดใหม่เข้าไปนะครับ เราจะใช้ค่า impedance อยู่ที่ สี่ โอห์มเหมือนเดิมนะครับเพื่อให้ตัวเครื่องนะครับทำงานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ ไม่โหลดเกินไป นะครับถ้าเราไปใช้ค่า impedance ที่ต่ำกว่านี้นะครับมันจะมีปัญหานะครับเรื่องของตัวเครื่องทำงานหนักนะครับเครื่องก็จะร้อนก็จะมีผลนะครับต่อเรื่องการทำงานของตัว front นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับโดยใช้ค่า impedance ที่ สี่ โอห์มเหมือนเดิมเดี๋ยวขั้นตอนในการติดตั้งเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับเดี๋ยวผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับวันนี้นะครับผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp หลายท่านอาจจะสงสัยว่าทำไมทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ถึงจะต้องมาเน้นในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทำไมถึงจะต้องมาทำการสร้างเจ้าตัว spacer วันนี้ผมมีเป็นตัวไดแกรมนะครับมาประกอบนะครับเพื่อให้เพื่อนสมาชิกนะครับจะได้เข้าใจและขั้นตอนเทคนิคในการออกแบบติดตั้งทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับอันดับแรกนะครับเรามาดูนะครับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับในการที่เราจะทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่ นะครับในรถยนต์นะครับเราจะต้องนะครับมาทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงนะครับในส่วนของตัวประตู แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับสำหรับรถในบ้านเรานะครับตำแหน่งในการติดตั้งตัวลำโพงนะครับจะอยู่ในส่วนตัวประตูโดยใช้โครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับเป็นตัวตู้ลำโพงนะครับเนื่องจากโครงสร้างพวกนี้นะครับซึ่งเป็นโลหะนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บมันก็จะมีค่าเราเรียกว่าค่า reflection ก็คือการสะท้อน อย่าลืมนะครับเป้าหมายเรานะครับเราต้องการได้คุณภาพเสียงที่มาจากเจ้าตัวลำโพงนะครับเราไม่ต้องการได้ค่า reflection พวกนี้เพราะฉะนั้นทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์นะครับเพื่อเป็นการลดค่าพวก reflection นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับเราถึงพิถีพิถันในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุด นะครับมาดูในส่วนที่สองก็คือการทำงานทางด้านหน้าลำโพง นะครับโดยทั่วไปนะครับในการ ติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ชุดใหม่เข้าไปนะครับจะใช้เจ้าตัว spacer นะครับซึ่งมีรูปร่างแบบนี้ฮะ เป็นลงวงแหวนแบบนี้ครับไม่ว่าจะเป็นพลาสติก นะครับหรือเป็นโลหะหรือเป็น rubber นะครับก็ติดตั้งในรูปแบบเดิมแปะแล้วก็ติดตั้งเข้าไปอย่างเงี้ยฮะ การติดตั้งในรูปแบบเดิมๆครับมันจะมีค่าเราเรียกว่าค่า incident ค่า incident คืออะไรก็คือการตกกระทบมันจะมีผลเรื่องของความต่างเฟสนะครับเวลาเราปิดประตูปุ๊บนะครับเวลาลำโพงทำงานปุ๊บนะครับมันก็ ตกกระทบไม่ว่าจะเป็นเบาะเป็นคอนโซลนะครับมันมีผลเรื่องของความต่างเฟสเพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้นำเทคนิคในการสร้างตัว spacer ขึ้นใหม่นะครับเพื่อเป็นการลดค่าผู้ incident พร้อมกับทำการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาในระบบ นะครับนี่คือเหตุและผลนะครับที่ทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับเราถึงได้นำเทคนิคนะครับในการสร้างมิติและเวทีเสียงเข้ามาติดตั้งในระบบของเสียงยนต์นะครับแล้วเรามาดูงานติดตั้งจริงนะครับดูดูเทคนิคในการติดตั้งแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นครับเลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพของยี่ห้อ Caribass ซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง นะครับดูครับ body รถนะครับมันไม่ได้เป็นเหล็กแผ่นเรียบๆนะครับมันจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับเพื่อมาทำโครงสร้างให้เกิดความแข็งแรง และดูการ damp ของเจ้าตัว Caribass มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงครับเวลา damp ปุ๊บมันยึดเกาะตามรอยโค้งรอยเว้านะครับจนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี และนอกจากนั้นนะครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างเจ้าตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดีขึ้น และดูการทับเสียงนะครับ ซับเสียงได้ดีมากๆเลยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับเรามาดูนะครับเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่ตัวนี้นะครับนะครับ เราหลีกเลี่ยงนะครับ เราไม่ใช้เจ้าตัว spacer แบบนี้นะครับล้าหลังนะครับ เราสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่นะครับ เพื่อให้เหมาะกับรถ เอ็ม จี ตัว อี วี โดยเฉพาะ พร้อมกับนำเจ้าตัว Extra Link นะครับเข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์ครับเพื่อเป็นตัวบล็อกนะครับไม่ให้เกิดการสูญเสียของเสียงภายในแผงประตูนะครับ แล้วนอกจากนั้นนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นสำคัญนะครับสำหรับรถไฟฟ้านะครับ เราได้เลือกเจ้าตัวลำโพงนะครับให้ match นะครับโดยใช้ค่า impedance อยู่ที่ สี่ โอห์ม นะครับเราจะไม่ใช้ลำโพงที่มีค่า impedance ที่ต่ำกว่านี้นะครับจะมีผลต่อเรื่องการทำงานของเจ้าตัว front นะครับนี่คือเหตุและผลและก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange ในรถ เอ็ม จี ตัว อี วี คันนี้ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมนะครับ ขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับ ในการสร้างมิติและวิธีเสียงนะครับในรถ เอ็ม จี ตัว อี วี คันนี้นะครับ เรามาดูเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange รวมทั้งเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ เรามาดูครับ ดูเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์ครับ เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับของยี่ห้อ Caribass มาทำการติดตั้ง ซึ่งมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง น้ำหนักเบา เราจะสังเกตเห็นไหมครับว่าตัวโครงสร้างของเจ้าตัว body รถนะครับ มันไม่ได้เป็นเหล็กแผ่นเรียบๆมันจะมีรอยโค้งรอยเว้านะครับ ตัว damp ซึ่งมีความยืดหยุ่นนะครับค่อนข้างสูงของ Caribass ครับมันจะยึดเกาะตามโค้งของตัว body รถครับยึดเกาะจนขึ้นลายตัว body เราเห็นนะครับนั่นแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี และนอกจากนั้นนะครับเห็นไหมครับเรายังได้นำเทคนิคในการสร้างตัว reinforcement เพื่อมาทำโครงสร้างตัวแผ่น damp ให้มีความแข็งแรงและเพิ่มการยึดเกาะให้ดียิ่งขึ้นเห็นไหมครับดูเทคนิคในการติดตั้งตัวแผ่น damp ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับและนอกจากนั้นครับเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange เห็นไหมครับเรามีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นมาใหม่เห็นไหมครับตัวนี้เป็นตัว spacer นะครับเพื่อให้เหมาะสมกับรถ เอ็ม จี โดยเฉพาะนะครับเพื่อเป็นการลดค่า incident ก็คือการตกกระทบนะครับซึ่งจะมีผลเรื่องของความต่างเฟส พร้อมกับนำเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัว Extra Link เข้ามาติดตั้งในระบบเครื่องเสียงรถยนต์เห็นไหมครับ นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับและนอกจากนั้นนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญนะครับในรถ เอ็ม จี ตัว อี วี หรือเป็นรถไฟฟ้านะครับทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับเราได้เลือกลำโพงนะครับให้ match กับเจ้าตัวระบบโดยใช้ค่า impedance สี่ โอห์ม นะครับจะไม่มีผลต่อเรื่องนะครับการทำงานของตัววิทยุหรือตัว front นะครับและดูขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งตัว passive เลือกตำแหน่งที่เหมาะสมทำการยึดแน่นหนา พร้อมกับนำเจ้าขั้ว terminal มาทำการเข้าขั้วสายเพื่อให้การลื่นไหลของกระแสได้ดียิ่งขึ้น และสังเกตดีๆเห็นไหมครับ ดูการวายสายทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เห็นไหมครับ เลือกใช้สายมาตรฐาน โอ เอฟ ซี นะครับเป็น pure copper นะครับดูความมันเงานะครับของเจ้าตัว copper นะครับมาทำการวายสายนะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ อยากจะได้งานติดตั้งที่ได้มาตรฐานนะครับ แฝงไปด้วยเทคนิคนะครับ ก็เชิญได้ที่ โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับ และเพื่อนเพื่อนสมาชิกจะพบกับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงที่แตกต่างจากที่เห็นอยู่ที่เชิญนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังดูนะครับ ผมพามาชมนะครับขั้นตอนและเทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่นะครับในรถ MG นะครับตัว ZS นะครับเป็นรถไฟฟ้านะครับ อี วี นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบของทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับหลังจากที่เราได้ทำการออกแบบติดตั้งตัว sub ที่หลุมยางอะไหล่เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับพื้นที่ใช้สอยนะครับเราก็ยังใช้งานได้เหมือนเดิม แล้วเรามาดูนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการออกแบบติดตั้ง sub ที่หลุมยางอะไหล่ของทางทีมงาน โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์เห็นไหมครับเรามีการสร้างเพจขึ้นมาเฉพาะนะครับเพื่อมารองรับโครงสร้างของเจ้าตัว sub นะครับเราดูนะครับอุปกรณ์ต่างๆนะครับเราได้ทำนะครับที่จัดวางนะครับเป็นระเบียบเรียบร้อย นะครับวันนี้นะครับเพื่อนสมาชิกนะครับเจาะจงนะครับเลือกใช้ sub นะครับของยี่ห้อ Caribass นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด สิบ นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ sub นะครับดีไซน์มาเป็นตู้เว้นนะครับให้เบสที่หนักแน่นนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกนะครับที่ชอบฟังแนวร็อกๆนะครับไม่พลาดเลยนะครับสำหรับ sub Caribass รุ่น บี เอ็กซ์ นะครับสามหกศูนย์กันนะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบนะครับพลังเบสกันนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายดูในคลิปต่อไปนะครับ หลังจากที่เราได้เห็นนะครับขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นอกจากที่เราจะได้เลือกใช้แผ่น damp ซึ่งมีคุณภาพนะครับของยี่ห้อ Caribass มาทำการติดตั้งนะครับซึ่งจะมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูง น้ำหนักเบาครับเวลา damp ปุ๊บมันจะขึ้นรูปตัวรูปของเจ้าตัว body รถนะครับให้เราเห็นนะครับแสดงว่าตัว damp กับตัว body รถมีการยึดเกาะกันได้ดี พร้อมกับเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพง midrange มีการสร้างเจ้าตัว spacer ขึ้นใหม่ เพื่อให้เหมาะสมกับรถ MG ตัว อี วี โดยเฉพาะนะครับและที่ประเด็นสำคัญนะครับในการเลือกคัดสรรสินค้านะครับทางทีมงานเราได้เลือกเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งมีค่า impedance นะครับอยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับให้ match กับเจ้าตัว front ที่มากับเจ้าตัว MG นะครับเพื่อให้ได้คุณภาพเสียงที่ดีที่สุดนะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับหลังจากที่เราได้ทำการเลือกเจ้าตัวลำโพงนะครับซึ่งมีค่า impedance อยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับให้ match กับเจ้าตัว front นะครับพร้อมกับทำการติดตั้งเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ
I did my best, but I guess my best wasn't good enough. 'Cause here we are back where we were before. Seems nothing ever changes. We're back to being strangers, wondering if we ought to stay or head on out the door. Just once, can't we figure out what we keep doing wrong? Why we never last for very long? What are we doing wrong? Just one.
หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังเห็นไหมครับ แค่เราเปลี่ยนลำโพง MidRange นะครับ ให้เป็น match กับเจ้าตัว front เนี่ยนะครับ เราก็ได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end นะครับ เก็บรายละเอียดได้ชัดเจนนะครับ เสียงโค้งโปร่งใสกังวานปลายแหลมพลิ้วนะครับนะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคนะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับ ในรถ เอ็ม จี ตัว อี วี คันนี้นะครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว เอ็ม จี ตัว อี วี นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ high-end งบประมาณไม่สูงมาก และที่ประเด็นสำคัญนะครับ ในการเลือกคัดสรรอุปกรณ์ให้ match กับเจ้าตัว front นะครับเหมือนรถ เอ็ม จี อี วี คันนี้นะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับสำหรับโปรเจกต์นะครับในการอัปเกรดระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ เอ็ม จี ตัว อี วี คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ ครั้งหน้าถ้าเรามีโปรเจกต์อะไรใหม่เราก็จะมานำเสนอให้ท่านได้ชมในคลิปต่อไปนะครับ จาก โอเวอร์ฮอร์นซาวด์ราชพฤกษ์นะครับขอให้มีความสุขกับการฟังเพลงนะครับอย่าลืมฝากกดติดตามด้วยนะครับ